พี่ออกอ่ะ
ฮะ
พี่ออกเปล่า
ไม่ รถผู้โดยสาร
เราวิ่งออกไปร้องนอกเลยตรงนี้เป็นแถวกันอยู่เนี่ย วิ่งออกไปร้องนอกเลยตรงนี้เป็นแถวกันอยู่เนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ย
นี่ไงผมก็มาต่อแถวไง
เออแล้วพี่มาเกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่ก็
พี่อยู่ในชมรมเขาเปล่า
ไม่ได้ชมรม
เออพี่ไม่อยู่แล้วผมผมอยู่อ่ะผมต้องตอบพี่ป่ะ
แล้วแล้วไม่ให้ผมเข้า
ก็ถอยหลังไปเลยเลย
แล้วไม่ให้ผมจอดเหรอ
จะจอดก็จอดถอยหลังไปก่อนเลย
แล้วทำไมต้องถอยอะก็ผมมาก่อนคุณไง
แล้วผมไม่ให้คุณเข้า
ผมไม่เข้าใจอ่ะ ห้าแปดห้าหกทอทหารสอเสือ อ้าวพี่ทำไมออกอย่างนี้
ทำไม
เอา เอาเอาเอา เอา เอาเอาเอา
ชนรถกูเหรอ มันชนรถผมอ่ะ
แจ้งตำรวจเลยเนาะแจ้งตำรวจเลยแจ้งตำรวจเลย อ่า อ่าไม่เป็นไร
กลัวมันทำไม
ฮะ อะไรนะ
ไม่ต้องไปกลัวมัน
เอาเยี่ยมเยี่ยมไม่กลัวมันใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องไปกลัว
โอเคเราพวกเดียวกันชนมาแล้วมีเลขทะเบียนแล้ว เยี่ยมพวกนี้เป็นข่าว เป็นพยานให้ด้วยนะ มันตัดหน้าผม สุดยอดไม่กลัวมันทำไม นี่หน้าตาคนถ่ายคลิปนี่ ไม่กลัว
เยี่ยมมาก
พรุ่งนี้เป็นข่าวพี่ชื่ออะไร
ผมชื่อภาคภูมิ
ภาคภูมิเป็นพยานนะมันปาดผม
ผมเห็นแล้ว
อ่า
พี่เมื่อกี้เนี่ยถ้าพี่ถ้าพี่เปิดประตูมาได้นะมันมัน
อ่าไม่ต้องห่วงหน้ามันผมเป็นชัดแล้วขอบคุณมากพี่
โอเค